การใส่ท่อ Harley Davidson นะครับ Sportster นะครับผม นี่นะฮะ อันนี้เป็นท่อแต่งนะครับ อันนี้เป็นรถ ปี ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ชุดท่อก็จะมีมาให้ครบเซตเลยนะครับ มีกาดกันความร้อนแล้วก็มีคอท่อนะครับ ออกมาสองเซตเลยนะฮะ อันนี้จะเป็นตัวคอสั้นนะครับ ก็ใส่กาดกันร้อนนะครับ ใส่ให้เรียบร้อยก่อนที่เราติดตั้งนะครับ มันจะได้ใส่ง่ายครับ และอย่างแรกนะครับ ถ้าถอดคอเดิมออกมาแล้วนะครับ ให้ติดตัวตะแกรงนี้ด้วยนะครับผม มันจะมีมาให้ในกล่องนะฮะ ตัวตะแกรงตัวนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย อ่า นี่ครับ เอายึดท่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนติดตั้งท่อกัน แล้วก็สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือปะเก็นคอท่อนะครับ ต้องถอดจากตัวเก่ามาด้วยนะครับ ถ้าไม่งั้นไม่มีลมมันจะออก ลงคอเลยนะฮะ ช่างก่อนครับว่าเคยใส่มาก่อนไหม ไม่เคยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะ จากช่างที่ไม่เคยใส่นะครับ จะใส่เป็นไหม บอกเลยว่าใส่ไม่ยากครับตัวนี้ โอเคครับ หลังจากที่ ปั๊มอยู่นานนะ น้องฟิล์มก็ทำไม่สำเร็จนะครับ จะต้องให้ช่างใหญ่ระดับช่างเก็ตมาติดตั้งให้นะครับ ทีนี้พอเราติดตั้งเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอปัญหาเราก็จะรู้แล้วต้องแก้ยังไงนะครับผม เพราะว่าท่อใบนี้ครับทำมาเพื่อให้ใส่กับ ฮาเล่ได้หลายๆรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sportster จะเป็น Street คือหลายๆรุ่นเลยครับผมก็เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดจะลงไว้อีกทีหนึ่งนะครับก็นี่ครับคือขั้นตอนการใส่ก็ดูง่ายๆครับ จริงๆมันดูเหมือนง่ายนะ แต่บอกเลยว่าโอ้โห เอาเรื่องอยู่นะครับ ถ้าใครที่เป็นช่างชำนาญในการถอดประกอบอยู่แล้วก็คิดว่าคงไม่ได้ยากอะไร แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่เคยทำเลยแนะนำว่าจ้างเขาใส่ดีกว่านะครับผม สวยงามครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูนะครับสำหรับท่อฮาเล่ตัวนี้นะครับ มียิงด้วยนะฮะ โอเคครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจก็ไปสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม สวัสดีครับ